ถ้าไม่อยากเสียเงินหลักแสนในการไปจัด Invisalign แล้วไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากตัวเองไม่มีวินัยใส่นะคะ แนะนำว่ามากลุ่ม Brava ดีกว่าค่ะ กลุ่ม Brava เองนะคะเป็นหนึ่งกลุ่มนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เขานะคะไปแก้ปัญหาการจัดฟันที่เป็นเหล็ก และแก้ปัญหาการจัดฟันที่เป็นกลุ่มของ Invisalign ที่คนไข้นะคะอันที่หนึ่งไม่ยอมใส่อุปกรณ์นะคะเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่มีวินัยในการจะต้องใส่ตัวอุปกรณ์ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ชั่วโมงนะคะแทนที่จะเสียตังค์ไปสองรอบเนาะจัดสองรอบก็มาเสียตังค์จ่าย Brava อย่างเดียวอาจจะคุ้มกว่านะคะอันที่สองคือกลุ่มที่กำลังมองหาว่าฉันจะจัด Invisalign หรือ Brava ให้กับลูกน้อยดีนะคะก็แนะนำว่าถ้าลูกไม่ยอมใส่อุปกรณ์ก็มาเป็นกลุ่ม Brava อาจจะดีกว่า อันที่สามเลยนะคะกลุ่มที่ปาร์ตี้บ่อยๆนะคะที่ต้องมานั่งถอดเข้าถอดออกอุปกรณ์บางทีก็จะไม่สะดวกนะคะเช่นกลุ่มที่อยู่ในสังคมของตีกอล์ฟนะคะหรือการปาร์ตี้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยการถอดใส่อุปกรณ์บางทีก็ไม่สะดวกเช่นกันค่ะแล้วก็กลุ่มที่สี่เลยนะคะก็คือกลุ่มที่อยากได้ผลลัพธ์การรักษาที่ไวค่ะเพราะว่าว่าเนี่ยการจัดฟันเนี่ยเสร็จไวได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกว่าการจัดฟันวิธีอื่นนะคะอันที่ห้าเลยค่ะคือมองหาอุปกรณ์ที่เจ็บน้อยนะคะเนื่องจากตัว Brava เองจะเป็นอุปกรณ์ที่เราวัดค่าแรงทีละซี่ฟันทำให้การจัดฟันกลุ่มนี้เสร็จได้ไวเนื่องจากเราไม่ต้องไปพึ่งแรงของฟันข้างเคียงการจัดฟัน Brava กลุ่มนี้ไม่ต้องมาพบแพทย์บ่อยด้วยค่ะและรวมไปถึงนะคะถนอมตัวเหงือกแล้วก็รากฟันเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาจะไปวัดค่าแรงและค่ากระดูกของแต่ละซี่ฟันค่ะ